ต้มข่าไก่เมนูไก่ประเภทน้ำที่ถูกโหวตให้เป็นอันดับหนึ่งของโลก สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำต้มข่าไก่ ต้มยังไงให้กะทิไม่แตกมันไก่ไม่คาวหอมสมุนไพรและมีสีสวยไปชมวิธีทำกันเลยครับส่วนผสมของต้มข่าไก่ก็จะมีเนื้อไก่ครับวันนี้ใช้เป็นส่วนสะโพกนะครับ เอาหนังออกล้างให้สะอาดครับสับเป็นชิ้นพอคำครับเห็ดนางฟ้าครับพริกแห้งทอดครับ ข่าอ่อนตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงบุบพอแตกนะครับพริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกจินดาซอยครับผักชีผักชีฝรั่งครับน้ำปลาน้ำตาลปี๊บมะขามเปียกน้ำมะนาวเกลือป่นครับแล้วก็มีกะทิครับวันนี้ใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ เมนูต้มข่าไก่นี้ต้องระวังเรื่องความคาวนะครับเอาเนื้อไก่สดๆใส่ลงในน้ำกะทิแล้วมันจะมีความคาวนะครับวิธีแก้ก็คือตั้งกระทะหรือตั้งหม้อที่เราจะใช้แกงนะครับใส่เนื้อไก่ลงไปก่อนเลยครับตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยครับ ก็น้ำเปล่านิดนึงครับ ให้เรารวนเนื้อไก่กับเกลือป่นก่อนนะครับให้มันเซ็ตตัวให้มันสุกระดับหนึ่งครับประมาณสักครึ่งหนึ่งครับประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับข่ากับตะไคร้ลงไปนิดหน่อยนะครับไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะครับใส่เพื่อให้มันได้กลิ่นหอมนะครับ พอเรารวนไก่มาจนน้ำแห้งนะครับน้ำที่เราใส่นะครับตอนเราใส่น้ำนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่พอคลุกคลิกนิดหน่อยนะครับให้พอเรารวนได้ไม่ติดกระทะนะครับ พอเรารวนเนื้อไก่มาจนน้ำแห้งขั้นตอนนี้ก็ให้เราใส่หางกะทินะครับ หรือว่าถ้าใช้เป็นกะทิกล่องก็ให้ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีหางกะทิก็ใช้หางกะทิได้เลยครับ ช่วงนี้ก็เร่งไฟขึ้นมาเลยครับ เราใส่น้ำเปล่าเสร็จแล้วสำหรับคนที่ใช้เป็นกะทิกล่องนะครับก็ให้ใส่กะทิลงไปนิดหน่อยครับ เหมือนกับว่าเราทำเป็นหางกะทินะครับ ลงไปต้ม จะช่วยให้เนื้อไก่มีความนุ่มนะครับ ตอนนี้ไก่เราไม่คาวแล้วนะครับเพราะว่าเรารวนเรียบร้อยแล้วครับเราไม่ได้ใส่ไก่ดิบๆลงไปในกะทินะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยนะครับ เราไม่ต้องรีบใส่เครื่องสมุนไพรนะครับ รอให้เดือดรอให้ไก่สุกก่อนนะครับเครื่องสมุนไพรนี่ถ้าเราต้มนานมันจะหมดความหอมนะครับหมดกลิ่นหอมนะครับ ใส่มะขามเปียกลงไปเลยถ้าใครใช้เป็นน้ำมะขามเปียกก็ไปใส่ตอนปรุงได้ครับ พอน้ำเดือดไก่เราก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับไก่นี่สุกเร็วนะครับ ก็ให้เราใส่ข่าแล้วก็ตะไคร้หอมแดงลงไปเลยครับ เราต้มขั้นตอนแบบนี้นี่นอกจากจะทำให้เครื่องสมุนไพรเรามีความหอมแล้วนะครับก็จะทำให้สมุนไพรเราสีสวยน่าทานด้วยนะครับ สำหรับคนที่ทำขายนี่เหมาะเลยนะครับ จะปรุงต่อเลยนะครับใส่เกลือป่นครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำมะนาวนี่เอาไว้ปิดท้ายนะครับ หอมมากครับตอนนี้ก็เราใส่เห็ดเลยครับ เห็ดก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ใช้เวลานานนะครับในการต้ม น้ำนี่เราใส่เราต้องกะด้วยนะครับเพราะว่าเรามีหัวกะทิปิดท้ายด้วยนะครับ พอเห็ดเราเริ่มสุกนะครับก็ใส่พริกจินดาซอยครับกับใบมะกรูดครับ ช่วงนี้ก็ชิมรสชาติให้ได้นะครับความเค็มความ ความเค็มความหวานนะครับ ให้ดันกันพอดีนะครับเรายังมีน้ำมะนาวปิดท้ายนะครับกับหัวกะทินะครับ ชิมได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ใส่หัวกะทิครับ สีสวยงามมากครับน่าทานมาก ทีนี้ก็รอให้เดือดครับ พอเดือดขึ้นมานี่ก็ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้เดือดนานนะครับกะทิจะแตกมันนะครับ เราปิดแก๊สได้เลยครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำมะนาวครับ น้ำมะนาวปิดท้ายนี่จะทำให้หอมนะครับมีความหอมนะครับ มะนาวจะไม่ขมนะครับ โรยด้วยผักชีฝรั่งครับ ผักชีไทยนี่เอาไว้โรยหน้าตอนเสิร์ฟนะครับ ต้มข่าไก่สีสันน่าทานมากครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ ต้มข่าไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูพื้นบ้านที่ถูกโหวตให้เป็นอาหารอันดับหนึ่งของโลกนะครับสูตรนี้ไม่คาวแน่นอนครับเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ